สวัสดีครับ ผมครูจุงสัญญาภาษาสุข วันนี้มีโปรแกรมที่จะมานำเสนอนะครับ คือโปรแกรม Photoshop Photoshop เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับการตัดต่อภาพนะครับสำหรับ Photoshop นี้ เดี๋ยววันนี้จะสอนแค่พื้นฐานนะครับ การเข้า Photoshop การตั้งค่าหน้ากระดาษต่างๆ รวมทั้งอุปกรณ์เครื่องมือที่จำเป็นในการใช้ในงานตัดต่อภาพนะครับ เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดู อันดับแรกครับไปที่ Photoshop เลย ใครลงแล้วจะมีเวอร์ชันไหนก็ได้นะฮะกดไปละอันนี้คือ Photoshop CS6 นะครับ ที่ผมใช้ CS6 เข้ามาเสร็จจะเป็นหน้าตาแบบนี้จอสีดำเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนได้วิธีการเปิดหน้ากระดาษไปที่ตรงไหน ไปที่ไฟล์นะครับ ตรงนี้ไฟล์ ตรงแถบเมนูนี้จะมีไฟล์ Edit Image Layer Type Select Filter 3D View Window Help นะครับ ตัวนี้มันก็จะมีพวกเครื่องมือที่เกี่ยวกับการสร้างและการจัดการภาพต่างๆ อันดับแรกเลยถ้าจะเปิดหน้ากระดาษใหม่ ให้ไปที่คำว่าไฟล์นะครับ แล้วไปที่ New หรือ Ctrl N ตรงนี้เขาจะเป็นคีย์ลัดสำหรับคนที่ต้องการความเร็วในการทำงาน เช่นกด Ctrl N เสร็จก็จะขึ้นมาหน้าใหม่เลยหน้า New มาให้ลองกดไปครับ ในหน้า New หน้ากระดาษตัวนี้ขึ้นมา ช่องแรกเลยก็จะมีให้เรากรอกชื่อชิ้นงานของเราจะใส่คำว่าอะไรเดี๋ยวผมลองตั้งชื่อให้ดูสำหรับช่องที่2เป็นช่องที่เลือกโหมดนะครับ โหมดกระดาษ ว่าจะเอาโหมดไหน โหมดรูปภาพ โหมด US Paper International ก็คือพวก A4 A5 ต่างๆนะฮะนี่ครับ โหมด Photo สำหรับการใช้การนำภาพที่จะเตรียมไปอัดภาพล้างภาพนะฮะต่อไปโหมดเว็บเนี่ยมันก็จะมีค่า resolution ที่เว็บเขารองรับนะฮะ800 600 1024 768 ประมาณนี้ต่อไป mobile สำหรับสร้างงานเกี่ยวกับมือถือนะฮะ ขนาด resolution ที่เขากำหนดไว้ ต่อไป Free Video ก็สำหรับตัดต่อวิดีโอ นะฮะเวอร์ชั่น ล่างๆจากนี้ไม่มีนะฮะ มันจะมีตั้งแต่เริ่ม 5 ขึ้นมาถึงจะมีเวอร์ชันนี้ สำหรับการเปิดก็เลือกเลยครับกระดาษหน้ากระดาษแต่ส่วนมากผมจะเลือก A4 นะฮะ A4 แล้วเราคุ้นเคยกันดีกับขนาดนี้ เสร็จแล้ว ตรงนี้ก็จะมีบอกว่า ความกว้างความยาวเท่าไหร่ ค่า resolution เท่าไหร่ ปกติก็จะตั้งให้มา 300 เลยขนาดมาตรฐานนะฮะ ใช้สำหรับการปริ้น 300 พิกเซล นะครับผม โหมดสี เราใช้กับเว็บ เราใช้กับเว็บเลือก RGB ถ้าใช้กับงานปริ้น outdoor งานนิตยสาร ต้องเลือกโหมด CMYK นะ เพราะว่าสีจะ มีเยอะกว่า การผสมสีจะชัดกว่าคมกว่านะฮะ อันนี้ผมสาธิตแค่นี้ก่อน กดโอเคไป นี่ครับ หน้ากระดาษ A4 ก็จะมาแบบนี้ แนวตั้งหรือแนวนอน ก็สามารถปรับได้ ส่วนหน้ากระดาษขึ้นมา ก็จะมี สังเกตนะครับ ตรงนี้จะเป็น ไม้บรรทัด นะครับ ทั้งสองข้างเลย ด้านบนด้านข้าง ไว้สำหรับวัด นะฮะ นี่วัด เราจะตั้งค่ากระดาษอะไรก็สามารถวัดได้ตรงนี้ ต่อไป มาดูแถบด้านซ้ายมือครับ แถบเครื่องมือ เครื่องมือใช้ในการตัดต่อนะฮะ ตัวแรกเลยคือเรียกว่า move tool move tool นะครับ move tool ก็แปลตรงตัวอยู่แล้วว่าการเคลื่อนย้าย เป็นเครื่องมือสำหรับการเคลื่อนย้าย นะครับ อุปกรณ์ สำหรับการเคลื่อนย้ายรูปภาพหรือวัตถุ ที่เราสร้างขึ้นมานะฮะ นี่นะครับ ถ้าจะใช้ จัดการกับภาพหรือ ฟิลเตอร์หรือ พวก โฟลเดอร์หรือเลือกคำสั่งอะไรก็ตามแต่ เราต้องใช้ตัวนี้นะฮะนะครับ ลูกศรจะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้เป็นหลัก เปรียบเสมือนมือเราเลย เราจะไปชี้สิ่งไหนก็ต้องใช้ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้สำคัญมาก ไม่ว่าจะเราไปทำงานชิ้นไหนเสร็จกลับมาเราจะต้องมาตัวนี้ตลอดนะฮะเนี่ยครับ move tool ตัวนี้คือจุดสำคัญที่เราต้องจำนะฮะ ต่อไป ตัวนี้ อันนี้เป็นตัวใช้สำหรับ select พื้นที่นะครับ select พื้นที่ที่เราต้องการจะตัดเป็นรูปทรงนะฮะ สี่เหลี่ยมวงกลม ก็จะมีให้เราเลือกต่อไป อันนี้เหมือนกันอันนี้ใช้ สำหรับลากครอบตัด นะครับลากครอบตัดรูปภาพที่เราต้องการ ตามพื้นที่ที่เราต้องการนะฮะ สังเกตดู วิธีการก็คือลากเส้นไปแล้วคลิกเมาส์คลิกเมาส์ คลิกมันก็จะหยุดตรงนั้น นะฮะแล้วมันก็จะ เราสามารถลากต่อไปที่จุดอื่นโดยการคลิกไปเรื่อยๆนะครับพอเส้นมันจดกันก็จะขึ้นเส้น select มา อันนี้ก็คือพื้นที่ที่เราจะสามารถทำงานได้ถ้าเราคลิกสำหรับพื้นที่นี้เราก็สามารถที่จะเทสี ภายใน พื้นที่ที่เรา select ไว้นะฮะ ต่อไป Magic Wand Magic หรือ Magic ก็ได้นะฮะ แต่ส่วนมากผมจะเรียก เป็นภาษาไทยเรียกคาถาวิเศษมันวิเศษยังไงเพราะว่า มันสามารถ กดไปที่ตรงไหนแล้วก็ select ได้เลยนะครับสำหรับพื้นที่ที่มี ค่าสีที่เท่ากันนะฮะใช้สีที่เป็น gradient ไม่ได้การ ไป select สีที่ไล่เขตสีไม่ได้นะครับ ได้เฉพาะสีที่ เท่ากันนะครับค่าสีที่เท่ากันนี่ เดี๋ยวลองทำให้ดู เพราะว่าผมใช้ตัวคาถาวิเศษตัว Magic Wand นี้คลิกนะฮะถ้าผมคลิกข้างนอกมันก็จะ select เฉพาะสีที่มีค่าเท่ากันเห็นไหมครับ สีที่มีค่าเท่ากันมันก็จะแบ่งกันได้ชัดเจน ผมไปคลิกตรงกลมวงกลมมันก็จะเลือก select เฉพาะ ส่วนที่เราคลิกนะฮะผม ก็ตัวนี้ก็ใช้ในการตัดต่อได้เช่นกัน นะ ต่อไป ตัวนี้ เขาเรียกว่าตัว crop tool crop tool ใช้ทำอะไรใช้สำหรับ crop หรือ ตัด พื้นที่งานของเรานะฮะเพราะว่าเราไม่ต้องการ A4 เราต้องการแค่กึ่งกลาง A4 แล้วก็เลื่อนไปเราสามารถ คลิกตัว crop แล้วก็เลื่อนไปแล้วกด enter มันก็จะตัด หน้า A4 ให้เราเหลือพื้นที่เท่าที่เราต้องการนะครับเท่าที่เราต้องการ crop นะ ต่อไป ตัวนี้ Spot Headline นะครับ Spot Headline อันนี้ใช้ทำอะไร อันนี้ถ้า คนที่แต่งภาพ ตัวเองบ่อยๆหรือแต่งภาพ Portrait บ่อยๆภาพคนหน้าคนบ่อยๆก็ส่วนมากจะใช้ตัวนี้กันนะครับใช้สำหรับ ลบหรือ ย้ายหรือ ปั๊มพื้นผิวนะครับ เช่นนะครับเดี๋ยวผมลองทำให้ดู เดี๋ยวผมจะหาพื้นผิวมา เดี๋ยวเราเอารูปมาให้ตัดต่อ นะครับ สมมุตินะครับ นี่ฮะ ก็จะทำให้หน้า เรากลายเป็นภาพที่มันเนียนขึ้น หน้ามันจะเนียนขึ้นนะฮะ พวกจุดพวกตัวนี้ก็จะหายไป ฮะ อันนี้ภาพมันเล็กครับ พอขยายมามันแตกเลยเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ คือต่อไปเลยครับ ตัวต่อไปคือ brush brush tool brush tool คืออะไร brush ตรงตัวอยู่แล้ว นี่เป็นพู่กันที่สามารถวาดได้ ลงสีได้ นี่ครับ brush อันนี้ใช้สำหรับ CG Paint นะฮะ ส่วนมากใช้สำหรับ CG Paint ต่อไป Pattern Clone Stamp นี่ Clone Stamp ใช้ทำอะไร Clone Stamp เห็นไหมครับ เอาใหม่นะฮะ Clone Stamp สมมติว่าผมต้องการจมูก ให้กด Alternate ค้างไว้นะครับ มันจะโคลนจมูก เสร็จแล้วไปวาง ที่ใหม่ได้ เห็นไหมครับ มันเป็นการโคลน เหมือนกับถ่ายภาพตัวนี้นะครับ ถ่ายภาพจมูกเสร็จ เอามาวางอีกที่หนึ่ง นี่ฮะ clone stamp อันนี้ใช้สำหรับทำพวก ภาพกราฟิก นะฮะ ใช้กันเยอะ ต่อไป ตัวนี้ History Brush ก็คือการ กลับไป ก่อนหน้าที่เราจะทำชิ้นงานนะครับ เช่น เราลบ เราใช้ภาพ ใช้บัตรลบ ใช้บัตรวาด เราต้องการที่จะกลับว่าใช้ตัวนี้นะฮะ นี่ตัวนี้ ครับ มันก็จะกลับที่เดิม ต่อไป Eraser Tool คืออะไร คือยางลบ บอกตรงตัวอยู่แล้วใช้ลบนะฮะ ใช้ลบ บางคนถามว่าทำไมลบแล้วเป็นสีดำ สังเกตตรงนี้ครับ อันนี้คือ foreground color นะฮะ อันนี้สีข้างหน้าอยู่ส่วนหน้า ส่วนบนนั่นแหละครับ ข้างล่างจะเป็น back color นะครับ background color ก็คือเราลบไปเสร็จมันก็จะเห็น background เป็นสีของตัวนั้นนะฮะ สีของตัวนี้ นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นสีขาว เราลบไป background มันก็จะเห็นแค่ background เป็นสีขาวนะฮะ ต่อไป นี่ถังสี ตัวนี้ก็ใช้บ่อยครับใช้สำหรับเทสีหรือเลือกเฉดสีกราเดียนเห็นไหมครับ แค่คลิกแล้วลากนะฮะก็จะเปลี่ยนสีกลายเป็นไล่สี ต่อไป ตัวนี้ผมก็เรียกว่านิ้ววิเศษ นะฮะนิ้ววิเศษ ใช้สำหรับยืดหน้า ดึงหน้าสำหรับคนที่ชอบแต่งภาพ นะครับ อันนี้เบลออันนี้ก็ใช้เบลอก็เบลอหน้าไปตามนั้น shape ก็เหมือนกันใช้สำหรับจัด ดึงยืดนะฮะ อันนี้ใช้เกลี่ยหน้านะฮะ นี่สามอย่างเลยใช้เกลี่ยหน้าใช้ตัวนี้จะเป็นส่วนที่ใช้สำหรับแต่งสีผิวนะฮะแต่งผิวปรับผิว ต่อไป Pen Tool Pen Tool ก็คล้ายๆตัวนี้ครับ คล้ายๆตัว Selection คล้ายๆตัว Lasso Tool คล้ายๆตัว Magic Wand แต่ ที่เป็นจุดเด่นของมันก็คือสามารถคลิกแล้วเลือกพื้นที่ที่เราจะดัดได้นะครับนี่เราสามารถดัดเส้นได้ด้วย แต่ว่าเราจะ select จุดไหนเราก็ดัดเส้นจุดนั้นไป แล้วหลังจากนั้นเส้นมาจบกันให้คลิกขวานะครับ กด make selection มันก็จะเป็นการ select เฉพาะพื้นที่ที่เราเลือกเมื่อกี้นะฮะนี่ ต่อไป T ตัวนี้ตัวเข้าใจกันดีอยู่แล้วตัว T ตัว T ก็ใช้พิมพ์นะฮะพิมพ์ข้อความ นะครับพิมพ์ข้อความ นี่ฮะ หลังจากนั้นทุกครั้งที่เราใช้ตัวเครื่องมือนะครับเราต้องกลับมาที่ Move to ตัวนี้ตลอดนะฮะสังเกตดูที่ผมใช้นะฮะ มันจะต้องกลับมาตลอด เพราะว่าตัวนี้จะใช้ เลื่อนนะครับเลื่อนวัตถุที่เราจัดการนะฮะ ต่อไปตัวนี้ คล้ายๆกันเลยคล้ายๆกับตัว Move to เลย แต่ตัวนี้สามารถดัดเส้นนะครับดัดเส้นดัดอะไรได้ตอนที่เราใช้ตัว Pen Tool นะฮะ พอมาใช้ตัวนี้ก็สามารถดัดเส้นตัวนี้ได้นี่สามารถดึงได้นะครับผม แต่ตัวอื่นไม่สามารถดึงได้นะครับตัว Move to ไม่สามารถดึงได้ ต่อไป Shape ตัวนี้คือตัว Shape Shape ตัวนี้นะครับใช้ เป็นตัวช่วยของเราสำหรับสร้างรูปทรงต่างๆและมีให้เลือกรูปทรงเยอะมากนะฮะถ้าคลิกตัว shape ตัวนี้แล้ว เนี่ยครับมันจะมาขึ้นตัวข้างบน ตัว shape ให้เราคลิกตรงสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับมันก็จะลงมาให้เราเห็นนะครับมันก็จะมีรูปร่างรูปทรงต่างๆหลังจากนั้นคลิกตัวนี้ได้ครับถ้าจะเลือกเพิ่มเนี่ยคลิกตัวรูปเฟือง เสร็จมาคลิก all กดโอเคไปตัวนี้ตัว shape ก็จะลงมาตรงนี้หมดนะครับเนี่ยอยากได้อะไรก็เอาไปใส่ นะครับ ต่อไป มือ hand เลยตรงตัวเลย hand tool มือใช้สำหรับทำอะไรสำหรับเลื่อนภาพครับสำหรับ เวลาเราขยายให้มันใหญ่ขนาดนี้ เราจะขยับมันยังไงใช้ตัว hand เนี่ยขยับเอา นี่ ต่อไปสุดท้ายนี่เอายังไม่สุดท้ายสิครับ <laughs> ตัวซูมตัวซูมก็คือตรงตัวครับซูมเข้าซูมออก ครับมี zoom in zoom out คลิกขวานะครับคลิกขวา zoom in zoom out นี่ ต่อไปนี่อันนี้สุดท้ายเลยก็คือสีที่ผมเลือกใส่นะครับตัวนี้คือสี เราเพิ่งคลิกเข้าไปเลือกสีก็จะเป็นสีนี่ครับ นี่ครับ อันนี้คือสี foreground นะครับ foreground ก็คือสีด้านหน้าสีที่อยู่ด้านบน background ก็คือสีที่อยู่ด้านหลังก็คือ เวลาเราตัดเส้นเวลาเราลบ background ออกมันจะเหลือตัวพื้นหลังนะครับคือสี background เป็นสีไหนก็สีนั้นนี่ครับสีเหลือง สำหรับวันนี้ก็ มีประมาณนี้ครับ ก็ สิ่งที่ควรรู้ในการใช้ในการเครื่องมือตัดต่อภาพนะครับก็มีประมาณนี้ แล้วดูวิธี save ยังไงเวลาเราจะออก ไปที่ไฟล์ครับ save as ธรรมดาเลย save as แล้วก็พิมพ์ชื่อแล้วก็ไปแล้วกด save นะฮะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เราสามารถเปิดเข้ามาปรับแก้ไขได้ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาสอนเรื่อง layer ครับตัวนี้คือ layer ใช้สำคัญมากสำหรับการทำงานนะครับผม layer นะ วันนี้ก็ พอจะเข้าใจนะครับสำหรับเครื่องมือ ของ Photoshop ในการตัดต่อภาพก็ใช้ประมาณนี้ครับใช้จริงๆก็ไม่ถึง5ตัวแล้วครับ ก็ลองฝึกใช้กันดูว่าตัวไหนใช้ทำอะไรนะครับใครดูคลิปนี้แล้วก็ ลองฝึกทำดูนะครับได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ ใต้วิดีโอนี้เลยใต้ YouTube ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาตอบให้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากมายที่ติดตาม ชมวิดีโอจนจบนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับผมวันนี้ สวัสดีครับ